เปาวลีควงตรีเข้าสักการะแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์รำลึกครบรอบ สามสิบ ปีที่จากไป ในทุกๆวันที่ สิบสาม มิถุนายนของทุกปีสำหรับชาวลูกทุ่งนั้นจะรู้ดีกันว่าเป็นวันครบรอบการจากไปของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ซึ่งในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นการครบรอบ สามสิบ ปี ดังนั้นแกรมมี่โกลด์ที่จัดงานรำลึกถึงแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์มาตลอดก็เตรียมจัดงานรำลึก สามสิบ ปีดวงจันทร์กลางดวงใจพุ่มพวงดวงจันทร์ในรูปแบบ Virtual Concert ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ ชมผ่าน Facebook แกรมมี่โกลด์ และในวันที่ เก้า มิถุนายนนับเป็นฤกษ์งามยามดี เปาวลีพรพิมลและตรีชัยณรงค์เลยชวนกันมาสักการะหุ่นขี้ผึ้งของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี โดยทั้งสองเดินทางมาถึงที่วัดทับกระดานตั้งแต่เช้าโดยนำเอาผลไม้ ห้า อย่าง กุหลาบแดง พร้อมทั้งสคริปต์งานคอนเสิร์ตเพื่อมาสักการะบอกกล่าว และขออนุญาตแม่ผึ้งในการจัดงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ เปาวลีพรพิมลกล่าวว่า เปาเป็นเปาวลีได้ทุกวันนี้ก็เพราะได้แสดงหนังเรื่องพุ่มพวงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แม่ผึ้งจึงเป็นทั้งต้นแบบ เป็นครู และผู้ให้โอกาสกับเปา แม้จะไม่มีโอกาสเจอตัวจริง เพราะเปาเกิดปีเดียวกับที่แม่ผึ้งจากไป แต่เปาก็ฝึกร้องเพลงจากเพลงแม่ผึ้งเสมอ ทุกปีเปาก็จะแวะเวียนมาหาแม่ผึ้งเสมอ แม้จะไม่ตรงวันครบรอบก็ตาม แต่ปีนี้พิเศษตรงครบรอบ สามสิบ ปี ที่แม่ผึ้งจากไป เปาและพี่ตีก็เลยมาสักการะแม่ผึ้ง เพื่อจะมาขออนุญาตในการจัดงานคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วยค่ะ